เอาล่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Contraband Police เป็นเกมเกี่ยวกับตรวจคนเข้าเมือง พวกลักลอบสิ่งผิดกฎหมายที่จะเข้ามาขายในเมืองเรานั่นเอง เรารับหน้าที่เป็นตำรวจนายหนึ่งที่จะมาตรวจเขตชายแดนของประเทศอะไรก็ไม่รู้นะ ตรวจหาพวกสิ่งผิดกฎหมายที่ซุกซ่อนไว้ในรถหรือของต่างๆ แล้วก็ตรวจจับพวกที่ลักลอบเข้าไปทำงานในประเทศอย่างผิดกฎหมายนะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกัน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผม ผมฝากกดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผม ถ้ากดแล้วก็ไปลุยกันเลย คาริคาต้า ข้ามชายแดน อาคาริสตัน 1604 1981 โอ้โห 80หรอ ปี 80 มา เริ่มเกมกันแล้ว ตื่นได้แล้วสหาย เราจะไปที่นั่นเร็วๆนี้ เฮ้ย กวาง เดี๋ยวก็มาเป็นอาหารหรอก ตัดหน้ารถอย่างนี้นะ พวกเขาพนันด้วยวอดก้าลังหนึ่งเลย ที่ว่าคุณจะไม่สามารถทำงานอยู่ที่นี่ได้ครบภายใน1อาทิตย์ แต่ผู้บัญชาการหน่วยเชื่อมั่นในตัวคุณอย่างมากเลย ตรงนี้มีคนรถเสียจะไม่จอดลงไปดูในหรอตำรวจภาษาอะไรวะ คุณควรทำตามคำสั่งทั้งหมดของเขาจะดีกว่า ไม่เช่นนั้นคุณจะจบลงแบบโลนิคอฟ ช่างเป็นชายที่น่าสงสารจริงๆอ่ะ เขาแค่อยากได้เงินมากกว่านี้อะนะ โอ้ อันนี้คือค่ายเราเหรอ อันนี้คือค่ายนะ ที่มั่นชายแดน ถึงแล้วใช่ไหมเพื่อน โอเค เราอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้ รายงานไปยังผู้บัญชาการหน่วย ขอให้โชคดี เหมือนจะเป็นประเทศอะไรสักอย่างเลย ภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ โอเค มีอะไรเนี่ย สำรวจเลย แย่งรถได้ไหม แย่งรถก่อกบฏ เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยน ปิดเลยไม่ต้องฟัง เจอกันเพื่อน ออกแล้ว เจอกันนะเพื่อน มองตามนะ เจอกันนะเพื่อน ไปแล้วนะ ทำไมต้องมองตามขนาดนั้น <laughs> ทำไมต้องมองตามกูขนาดนั้นนะเพื่อน ได้เวลาเข้าไปที่ชายแดน โอ้สหาย เรารอคุณอยู่เลย ยินดีต้อนรับสู่ชายแดนอาคาริสตันในอาคาบุลาบลาบลาบลาเชียอ่านยากจัด ฉันเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยชื่ออันเดียเยฟ และฉันจะอธิบายงานของคุณให้ฟังอ่ะ ขั้นแรกเลยก็ไปที่ออฟฟิศหยิบแฟ้มเอกสารของคุณ อันนี้ใช่ไหมออฟฟิศเรา มีลูกศรชี้บอกเสร็จสรรพ เปิดประตู อุ๊ย เจอรูปใคร <laughs> รูปที่มีทุก อันนี้ใช่ไหมแฟ้มเอกสาร ตอนนี้เปิดโฟลเดอร์และตรวจสอบคู่มือเอกสารของคุณ กดแท็บเหรอ ซึ่งมีข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับการตรวจสอบกฎต่างๆ และรวมถึงประเภทรถและประเทศของผู้มาเยือนด้วย นี่ใช่ไหมการควบคุมชายแดนคู่มือเอกสาร อันนี้ก็คือหน้าแรกนะสารบัญตรวจสอบเอกสาร ชื่อและนามสกุล วันหมดอายุ หมายเลขหนังสือเดินทางแล้วก็รูปถ่าย อ๋อ เหมือนจะเป็นสอนวิธีการเช็คพวกเอกสารนะ คนที่จะเข้ามา โอเค เดี๋ยวผมอ่านก่อน โอเคพออ่านเสร็จแล้ว <laughs> ไม่อ่านเยอะ มาผมพร้อมแล้ว เยี่ยม มาเริ่มกันเลย ดึงคันโยกเพื่อให้คนขับรถคนแรกเข้ามาในเขตควบคุมชายแดนน่ะ คันโยกนี่หรอ มาครับผมมา เชิญเลย รถคันเหลืองด้วยนะ <laughs> หยุดหยุด <laughs> หยุด ขอโทษครับช่วยหลบหน่อย <laughs> ขวางเลย มา เปิดกระจกมาไอ้หนุ่ม ในการเข้าสู่อาคาริสตัน คนขับต้องมีข้อมูลเอกสารที่ถูกต้องนะ แสดงเอกสารมาครับผม
Pierwsza rado.
ไหน เอามาให้ ผมดูซิ
Буду это порядка.
ตอนนี้คุณดูที่โฟลเดอร์หน้าที่ของคุณน่ะ ตอนนี้ก็ใช้ตัวเปรียบเทียบเอกสารเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล driver ในเอกสารทั้งสองฉบับ ได้เลย ยังไง กดยังไง อ๋อ กดอันนี้ นี่ เอกสารเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบช่องในเอกสารจะลดระดับการรับรู้ของคุณ เมื่อคุณเหนื่อยการเปรียบเทียบจะช้าลง และเมื่อระดับลดลงเหลือศูนย์ก็จะเหลือแค่การเปรียบเทียบด้วยภาพเท่านั้น ก็คืออันนี้ใช่ไหมระดับ ถ้าระดับเรายังเต็มอยู่ก็คือเราสามารถกดให้มันแบบมันจะขึ้นข้อมูลตรงกัน ถ้าระดับการรับรู้หมดก็คือเราต้องแบบใช้ตาเราดูเลยนะ ไปพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูระดับการรับรู้ของคุณ ก็คือถ้าระดับการรับรู้ของเราแบบหมดนะ เราต้องไปพักผ่อน โอเค ไม่อ่านมาก เริ่มเลยจะเล่นแล้ว รายงานการตรวจสอบ ในรายงานนี้คุณจะสังเกตความคลาดเคลื่อนที่พบในเอกสารทำเครื่องหมายแก้ข้อผิดพลาดอย่างน้อย1ข้อก่อนที่จะให้คนขับไป หรือปล่อยรายงานให้ว่างไว้หากคุณอนุญาตให้เข้าได้ เพื่อให้ได้คะแนนสูงสุด คุณต้องค้นหาปัญหาที่มีอยู่ทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไปรายงานจะมีข้อมูลเพิ่มด้วยกล่องแสดงความผิดพลาดใหม่ โอเคมา ชื่อถูกไหม ชื่อถูกนะ แล้วก็เลขหนังสือเดินทาง ถูก รูปถ่ายครบ โอเค เองเข้าประเทศได้ ไป นึกว่าจะมีประเด็นแล้วนะ นึกว่าจะมีประเด็นแล้วนะ ตอนนี้ควรตัดสินใจได้แล้วว่าคุณควรจะให้เขาเข้ามาไหม ไปเชิญเลย เรียบร้อย อนุมัติเลย เข้าได้ครับ
Радо туксая амано.
ขอบคุณมากลาก่อนเฮ้ย
Альто мачиста.
พูดแปลกๆนะเนี่ย เฮ้ย เปิดประตูลงมาคุยก่อน เปิดประตูลงมาคุย โอ้โห รีบไปจัดเลยนะ ไปแล้ว เยี่ยมมาก นั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เรียกคนขับต่อไปเพื่อมาควบคุม โอเค เพื่อมาตรวจนะ มาเชิญมาเลยครับ ชาวต่างชาติทุกคนต้องมีใบอนุญาตเข้าเมืองที่ถูกต้อง คุณมีเอกสารไหม มา เอามาดูซิ ผ่านได้ไหมเนี่ย ชื่อถูกไหม ตรงกัน โอเค หนังสือ ตรงกัน เดี๋ยวนะ เอ้ย นี่มันไม่ได้แล้ว เนี่ย วันหมดอายุ ของเองมันหมดอายุแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เองจะลักลอบเข้าประเทศใช่ไหมฮะ ไปไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ให้เข้า ไม่อนุมัติ เฮ้ย แล้วผมลืมติ๊ก
Хватит отдай.
ชิบหายแล้ว ขอโทษด้วยนะพี่ <laughs> เอามาให้ติ๊กก่อนเปิดประตูรับลมโอ้โหแล้วคือขับออกเลยเองไปทำใบพาสปอร์ตมาใหม่นะเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่เอาชิบหายไม่ถูกต้องรายงานการตรวจสอบ-100เลยชิบหายแล้วผมลืมติ๊กไอ้นี่คันนี้คันใหญ่ซะด้วยลุงจอดเลยลุง <laughs> จอดประตูเปิดประตูรับลม <laughs> ดูลุงมองหน้าบอกมึงทำเชี่ยอะไรมาเอาเอกสารมานี่ให้ผมดูครับชื่อตรงกันอุ้ยมันจะหมดแล้วว่าผมว่าต้องใช้ตาเปล่าดูแล้วโอเคอันนี้ตรงกันใช้ได้ถึงวันที่22กันยา1981นะรายงานการตรวจสอบวันหมดอายุโอเคแต่ก็เข้าได้ไปอนุมัติเข้าไปเลย ให้เข้าไปทำใบหมดอายุมาด้วยนะทำให้มันเรียบร้อยเข้าใจไหมลุงบอกพามเชี่ยอะไรไอ้นี่ เอาโอ้ยกูผิดอีกแล้ว what the fuck ถ้าให้ผมไปเป็นคนคุมจริงๆนี่น่าจะแบบมีการก่อกบฏในเมืองแน่นอน <laughs> ให้ใครเข้ามั่วก็ไม่รู้อุ๊ยคันนี้รถหรูเลยเปิดประตูมาคุยก่อนเปิดประตูมาคุยก่อนหน้าตาเองนี่ไม่น่าไว้ใจนะเนี่ยไหนดูซิ ถูกต้องไหมอ้าวมีเหลืองมีเหลือง มีเหลืองแล้วมีเหลืองแล้วมีเหลืองแล้วดูวันที่หมดอายุ จับคู่ไม่ถูกต้องโอเคเข้าไม่ได้ อุ้ยแล้วดูเงินเราติด-100โอ้ชิบหายแล้วไม่ได้นะเข้าไม่ได้ ห้ามเข้าชื่อนี่ก็ไม่ถูกต้องแล้ว ก็ชื่อมึงไม่ถูกต้องอ่ะเฮ้ยไม่ต้องมาถามเดี๋ยวก็ซัดโยกเปิดประตูลงมาเลยไหมเปิดประตูลงมาเลยปะ แล้วทำไมต้องตีรถไกลด้วยเนี่ยโค้งไกลเลย เยี่ยมโอ้ยแค่เริ่มมาก็เชียร์แล้วนะ <laughs> ติด-100ตอนนี้ติดลบ40 บาทต่อไปไปที่อพาร์ตเมนต์ของคุณแล้วพักผ่อนเถอะอุ้ย แค่นี้หรอโอ้ยงานสบายได้เวลาพักผ่อนแล้วทุกคนอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่มีให้ขึ้นด้วยอ๋อนี่ฝั่งนี้หนังสือพิมพ์เหรอเปิดเผยการร่วมมือด้วยกันนิโคลาซอฟซีฟภาษาเชี่ยอะไรเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจชายแดนในคาริสคาตาถูกกล่าวหาว่าร่วมมือกับแก๊งลักลอบขนสินค้าและถูกตัดสินจำคุก10 ปีและทำงานหนักชิบหายแล้ว <laughs> กูจะโดนไหม <laughs> กูจะโดนไหมเนี่ยกูตรวจคนผิดไป2 รอบแล้วเนี่ยสำนักงานอัยการได้เปิดการสอบสวนการทุจริตของตำรวจการสอบสวนของอีก6 คนที่เชื่อมโยงกับโรสดิครอฟใช่ไหม <laughs> อ่านถูกใช่ไหมกำลังดำเนินการอยู่นะรัฐบาลแจกอพาร์ตเมนต์หรอหูหวยบ้านใหญ่กำลังเริ่มต้นมีส่วนร่วมในการจับฉลากและลุ้นรับรางวัลอพาร์ตเมนต์สุดหรูในใจกลางเมืองหลวงค่าตั๋วเพียง$100 <laughs> มีการโฆษณาด้วยนะเป็นตั๋วอพาร์ตเมนต์ฟรีเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วกางเกงในใคร <laughs> กางเกงในใครไม่ใช่กางเกงในผมแน่นอนเนี่ยผมเพิ่งเข้ามานะโอเค อันนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์เรา อพาร์ตเมนต์เล็กนิดเดียวเอง นอนเลยการนอนหลับช่วยสร้างระดับการรับรู้ของคุณซึ่งจำเป็นสำหรับการเปรียบเทียบเอกสารเอานี่ไงที่เขาบอกนะ ดูซินี่วันที่1ตรวจสอบความถูกต้อง <laughs> ลบ200เลยการบำรุงโอเคไม่ได้สักบาทคุ้มไหมเนี่ยกูมาทำงานที่นี่กูคุ้มไหมเนี่ยเช้าวันต่อมา ขอเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ สวัสดีสหายฉันชื่อลู ทุยฉันเป็นรองผู้บัญชาการและจะเป็นผู้นำในการฝึกวันที่2ของคุณเอาคนนั้นหายไปไหนอะเมื่อเร็วๆนี้เราได้สังเกตเห็นกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นของผู้ลักลอบนำเข้าอะโชคดีที่หน่วยข่าวกรองของเราได้ลงมือปฏิบัติกันแล้วและจะให้ข้อมูลที่จำเป็นเป็นประจำด้วยก่อนอื่นมาดูที่บอร์ดข้อมูลกันก่อนเลยอ๋ออันนี้ก็เหมือนแบบสายสืบไปสืบมานะว่าแบบไอ้พวกลักลอบนี่มันจะมาไม้ไหนนะแล้วเองก็พามเกินเองก็พามเกินโอเคอ่านสิผู้ค้าของเถื่อนเนาะอายุคนขับ44ปีอ๋อเราต้องสังเกตอายุคนขับนะอันนี้อะไรเนี่ยต้องหมอบดู <laughs> ต้องหมอบดูอันนี้อะไรเลขทะเบียนบางส่วน <laughs> เลขทะเบียนที่อะไรเนี่ยโอเคมาพร้อมเลยผมว่าไอ้คันหลังแน่นอนนะแม่งต้องลักลอบรถคันยังใหญ่เปิดประตูรับลมก่อน โอ้ดูเหมือนว่าเราจะมีผู้ต้องสงสัยที่ทำให้เขาลงจากรถโอ้ยพวกนี้โอเคลงมาเลยผู้ลักลอบทำเครื่องหมายที่ซ่อนของเถื่อนด้วยเครื่องหมายตางูเหรออย่างไรก็ตามสามารถมองเห็นได้ภายใต้แสง UV เท่านั้นโชคดีที่ไฟฉายทำงานของคุณมีฟังก์ชันดังกล่าวเหรอยังไงอะ อ๋อกด2รอบ มา ดูสิอ้าวเจอแจ็คพอตแล้วจุดซ่อนของเถื่อนคุณยังสามารถหาของเถื่อนได้จากที่เหล่านี้อ๋อมียางบุหลังคาบังโคลนถังน้ำมันกันชนแล้วก็ที่กรองอากาศ <laughs> เองก็สรรหาที่ยัดเนาะตอนนี้เราต้องใช้เครื่องมือเพื่อเอาของเถื่อนออกมาหยิบมีดออกมาจากโต๊ะ ได้เลย เองนี่เล่นลิ้นแล้วนะ ฟันเลยดีไหมฮะ <laughs> ฟันเลยไหนเองขนอะไรมาเนี่ยดูซิ ฟันเลยโอ้โห เป็นแพ็คเลยนะทำดีมากคุณพบของเถื่อนแล้วโคเคนเป็นแพ็คเลยนะเอาไปลักลอบไปขายเหรอมีอีกไหมเนี่ยฮะ มีอีกไหม มาเช็คฝาใต้กระโปรงกันทีนี้สายตาที่มองดูอย่างระวังจะมีประโยชน์มากกว่าไฟฉายเหรอ โอเคเราต้องมองดูนะเราจะดูยังไงอ๋อนี่ไงโอ้โหถ้าเป็นงูชกตายแล้วเนี่ยเยี่ยมเลยทีนี้ก็ได้จะหมดแล้วโปรดจำไว้ว่าผู้ลักลอบนำขนสินค้าสามารถเล่นแง่ได้สำหรับเอกสารตรวจสอบที่เป็นตัวอย่างเปิดดูคู่ทุยลิ้นพันจับไอเวนนั่นได้แล้วได้เลย มา ไปเพื่อน จับเลยขนโคเคนใช่ไหมเรียบร้อยเรามาถึงห้องขังแล้ว ปิดเลยล็อกประตูด้วยนี่คือโกดังของคุณคุณสามารถเก็บของเถื่อนเครื่องมืออาวุธและสิ่งของอื่นๆที่ยึดมาได้เหรออ๋อนี่คือโกดังของเราไม่แน่สักวันหนึ่งคุณอาจจะขยับขยายมันได้ก็ได้โอ้ดูเหมือนว่าเราสามารถขยายได้ใช่ไหมตรวจสอบเลยที่นี่คุณสามารถเก็บเครื่องมืออาวุธของเถื่อนที่กู้คืนมาได้และสินค้าเพื่อการค้าอัปเกรดคลังสินค้าของคุณเพื่อให้สามารถจัดเก็บสิ่งของได้มากขึ้นสิ่งของที่ทิ้งไว้จะหายไปเหรอคุณสามารถบรรทุกไอเทมที่เลือกจากช่องเก็บของของคุณหรือจากรถตำรวจโดยตรงย้ายไอเทมอย่างรวดเร็วระหว่าง control คลิกโอเค ย้ายเลย เฮ้ยมีดไม่ได้ มีดของเราเรียบร้อย ตอนนี้ขอให้เจ้าหน้าที่มาคิสมูฟมาช่วยเก็บกวาดยานพาหนะที่เหลืออ๋อคนนี้เพื่อนเรา เดี๋ยวชื่อแม่งอ่านยากเลยแต่ละคนไป
Arosko wariszu.
มานั่งสูบบุหรี่โก้เลยไปทำงานได้แล้วเรียบร้อยมีเครื่องมือหลายประเภทที่จำเป็นในการเปิดที่เก็บของบางอย่างคุณสามารถทุบส่วนที่แข็งโดยใช้ค้อนขวานทำให้คุณเปิดลังและถังรถได้อ๋อเราไปเอาอันนี้ก่อนขวานแล้วก็ชะแลงเอามาให้หมดเลย แทงแม่งเลย <laughs> แทงแม่งเลยแทงแม่งเลยมองหน้ามองหน้าไม่ชอบไม่ชอบว่าคันนี้จะมีพิรุธไหมหยุดครับผมหยุดหยุดหยุด เปิดลงประตู <laughs> มีการปิดอัดหน้าด้วยนะสวัสดีตอนเช้าออกลงมาจากรถด้วยครับ รถคุณนี่ไม่น่าไว้วางใจเลยเนี่ยรถคันใหญ่ขนอะไรมาหรือเปล่าไหนดูซิ เข้าไปนั่งดูเลยมีไหมบนหลังคาไม่มีนะคุณให้หมด ไม่มี ไม่เปิดเพลงได้ไหม <laughs> เปิดเพลง โอเค เคลียร์นะรถคุณ นี่ดูในนี้ด้วย มีไหมมีอะไรไหมเหมือนคนนี้จะไม่มีของสิ่งผิดกฎหมายนะเชิญครับผม ไปได้ เอาเอกสารมาให้ผมดูหน่อย มีเอกสารไหมเอาละมา ดูซิ ชื่อ ไม่ตรงกันอ้าวเองเล่นลิ้นแล้วนะเองเล่นลิ้นแล้วนะ วันที่หมดอายุอันนี้ก็ไม่ตรงกันโอเค อันนี้ไม่ตรงกันโอ้โหไปไม่ได้นะครับผมไปไม่ได้นะ เดี๋ยวตรวจสอบนี่ก่อนโอเค เรียบร้อยไม่อนุมัติไม่อนุมัติไป
Mala.
ทำไมโอ้โหหลักฐานก็เห็นเต็มตาอยู่ในสมุดมึงอะเดี๋ยวกูเอาขวานจามแม่งเลยจามแม่งเลย <laughs> ไป อ่ะผมพัดให้ด้วยบริการพิเศษคันต่อไป มาเลยคันนี้มีของผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไอคนเมื่อวานหรือเปล่า ใช่ไหมคนเมื่อวานไหมเนี่ย ลงมานี่เอาเอกสารมานี่ กรุณาช่วยออกจากรถก่อน เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมอะไรอย่ามาต่อล้อต่อเถียงนะเฮ้ยเห็นขวานใช่ไหมเราเข้าไปดูในรถมันก่อนนะ
Fundra tajet.
คุณจะไม่พบอะไรที่นี่ เดี๋ยวเรารู้กันเพื่อน เดี๋ยวเราได้รู้กัน ไม่มีอะไรฮะตรงนี้โอเคออก หลังรถล่ะ หลังรถ หลังรถไม่มี โอเคน่าจะดีนะคนนี้น่าเป็นคนดีเฮ้ยอันนี้มีหรือเปล่าไม่มี ลืมเลยเกือบลืมหลังรถ มีเอกสารไหมเพื่อน
Akrowrotaj.
มาเอามาดูซิ ชื่อตรงไหม ตรงกันหมายเลขหนังสือเดินทางตรงกันไหม โอเคตรงกันเรียบร้อย ตรงเข้าเมืองได้ครับผมอนุมัติเลย ท่องเที่ยวให้สนุกนะครับ
Отлично.
ในที่สุด โอเคไปไปรีบไปรีบไปเบื่อขี้หน้ามึงแล้ว <laughs> ปิดประตูให้ด้วยปิดประตูให้ด้วยทะลุประตูเลยเรามาดูกันดูซิว่าผมจะตรวจถูกหรือเปล่าจะติดลบไหม เอ้ยเยี่ยม ตรวจถูกนะคันนี้นี่ดูมีพิรุษนะคันเนี้ย โอ้ยรถอะไรวะเนี่ยรถเปิดประทุนรถกระบะเปิดประทุนเหรอเชิญลงจากรถด้วยครับผม
Problema.
ให้ผมตรวจดูก่อน มีอะไรไหม ไม่มีนะ อุ๊ยอ้าวอ้าวรูปงูรูปงู มึงมานี่เลยกรีดกรีดอุ๊ยขนเงินเหรอฟอกเงินเงินปลอม เอาออกมาเอาออกมาเอาออกมาโปรดรับเงินนี้แล้วให้ฉันผ่านเถอะได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยจะดีป่ะวะ อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะไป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  ไปไป เออทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันนะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันนะ เชิญเชิญเพื่อน วันหลังก็ถ้ามีอะไรก็ยื่นเงินมานะยื่นแบบแบงค์อะแบงค์แบงค์ปึกปึกอะแบงค์ปึกปึกโอเคคราวนี้คุณโชคดีมันบอกว่าคราวนี้คุณโชคดีแสดงว่ามันสามารถตรวจสอบได้สินะเพื่อนเราอะครั้งนี้เราโชคดีนะอุ้ยถ้าครั้งต่อไปกูจะโดนอะไรวะเนี่ยไปพักผ่อนดีกว่าทุกคนได้เวลาพักผ่อน เยี่ยมนอนเลย วันนี้แบบได้เงินมาจุกๆนะ600กว่าบาทที่ผมเห็น นี่ดูเงินเราโอเคได้มา480ถือว่ายังดีนะไม่ขาดทุน ดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น สหายเราจำเป็นต้องเพิ่มพื้นที่ว่างเขตชายแดนดังนั้นวันนี้คุณไปลุยกันเถอะหน้าที่ของคุณคือส่งนักโทษไปที่ค่ายแรงงานและส่งของเถื่อนที่ถูกสกัดกั้นไปยังฐานตำรวจอ๋อโอเค ไปที่ร้านของแวดระหว่างทางเพื่อไปซื้อเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำงานของคุณนะโอเคได้เลยผมจะไปทางไหนเนี่ยขั้นแรกก็มาจัดการกับพวกนี้กันก่อนเข้าไปที่ห้องขังและย้ายนักโทษทั้งหมดไปยังรถตำรวจได้เลย แล้วห้องขังแม่งเล็กนิดเดียวเองนะไปมาดิ ไอ้พวกเวร นอนสบายเลยนะสิ ได้ย้ายเลยอ่ะแล้วนักโทษไปไหนวะนะ แบกขึ้นหลังเหรอ <laughs> เอานักโทษออกมาปุ๊บนักโทษหาย โอเคเราไปที่รถตำรวจกันย้ายของเถื่อนทั้งหมดจากช่องเก็บของในตัวของคุณหรือสิ่งที่นำออกมาจากโกดังของคุณนะอ๋อเดี๋ยว ลืมเอาของออกจากโกดังเลย ดีนะที่เองเตือนนะผู้บังคับบัญชาเฮ้ยเรามีเงินที่ยึดมาได้ด้วยเงินปลอมโอ้ยทีนี้เราก็ได้หน้าไงได้หน้าแล้วก็แบบใส่ร้ายว่าไอ้นั่นแบบขนทั้งโคเคนขนทั้งเงินปลอม ทีนี้แหละมึงโดนยาวแน่ติดคุกยาวสวัสดีเพื่อนยืนโก้เลยโอเคย้ายของทั้งหมด ไป ตรวจสอบอุ้ยมีขวานด้วยในนี้โอเคดูเหมือนว่าคุณพร้อมจะไปแล้วเอาละนักโทษล่ะอ๋อนักโทษมาอยู่ในนี้แล้ว ออกได้ไหมปล่อยได้ไหมปล่อยตัว ปล่อยไม่ได้นั่งทำหน้าแบบสำนึกผิดเลยไม่ต้องมายิ้มมุมปากมึงเตรียมโดนแน่ใช้แรงงานนรกจุดแรกค่ายแรงงานคุณจะต้องปล่อยนักโทษไว้ที่นั่นตรวจสอบแผนที่เพื่อดูจุดหมายปลายทางของคุณน่ะ ไหนดูซิแผนที่ โอ้แคมป์แรงงานโอ้ไกลอยู่อะเนี่ยมึงให้กูขับไปไหนไกลจังอะปิดเพลงก่อนรำคาญ โอเคสตาร์ทรถ ไป มี mark จุดไหม mark จุดไม่ได้อ๋อแต่เราสามารถกด M มาดูได้เลย โอเคเลี้ยวขวานี่ใช่ไหม เลี้ยวเลย ค่อยๆขับไปคุณผู้ชมเราเป็นตำรวจที่ดีเราต้องขับรถตามกฎจราจรนะคันหน้าแม่งขับช้าจังวะคันหน้าแม่งขับอย่างช้าเลย ชนได้ไหม <laughs> ก็ชนเลย ขับเร็วๆหน่อย <laughs> ปิวข้างทางแม่งบอกตำรวจเชี่ยอะไรขับรถอย่างนี้วะแมปใหญ่อยู่นะคุณผู้ชมเล่นกันยาวๆแหละเกมนี้ไปขับรถก่อนตอนนี้อุ้ยอะไรอะ เอาไม่นะดูเหมือนว่าพายุลูกสุดท้ายลูกนี้ได้ทำให้ต้นไม้ต้นนี้ล้มลง และเราไม่สามารถเอาไปได้ออกไปได้อะเราต้องเอาขวานมาตัดไม้นี่ตัดเลยตัดเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ดี warp อยู่ดีไม้ก็ warp เฉยชิบหายแล้วชิบหายแล้วประเทศนี้ มีเวทมนต์ฮอกวอตส์เลกาซี่ <laughs> ไม่ใช่แล้วโอเคได้เวลาเดินทางไปต่อ ขับชิวๆนะเปิดเพลงก่อนด้วยจะติดลิขสิทธิ์ปะวะนึกว่าลำไทย <laughs> กูหลอนอยู่ เฮ้ยเพลงนี้เออมันสนุกสนุกเพลงนี้ เพลงแบบเต้นลำนะ อันนี้อะไรเนี่ยซากปรักหักพังเก่าอะซากโบราณโอ้โอ้ชนแม่งเลยชนแม่งเลยอันนี้รถใครเนี่ย ชน รถพังเลยไหม ขับชิวๆนะทุกคน ใครมาขวางทางเดี๋ยวกูชนให้หมดเลยโอเคเรามาถึงแล้วแคมป์แรงงานขับเข้าไปได้เลยใช่ไหม มาปิดเพลงก่อน หนวกหูเปิดประตูเลย เยี่ยม เอาล่ะที่นี่แหละหยุดข้างหน้าประตูแล้วสั่งให้ขนนักโทษทั้งหมดลงไปนะ โอเคมาเอานักโทษลงมาก่อนเอาไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ มาเองลงมานี่ เอาขนยังไงเนี่ยอ๋อเราต้องไปสั่งที่ตรงนู้นโอ้โหคุณนึกว่าจะเอาลงไปเองไปย้ายนักโทษเลยสมบูรณ์แบบเราต้องการมือใหม่ในการทำงานเสมอนะต่อไปให้ไปหาร้านของแหวดเพื่อดูเครื่องมือบางอย่างจำไว้ว่าหากไม่มีเครื่องมือคุณจะไม่พบของเถื่อนใดๆอ๋อเราต้องแบบอันนี้ด้วยนะต้องไปซื้อแบบอัปเกรดเครื่องมือเดี๋ยวแล้วกลับรถยังไงเนี่ย กลับรถ โอเคเดี๋ยวกลับรถก่อน อ๋อวนทางนี้ได้เลยผมนึกว่าจะต้องถอยหลังโอ้ยโอ้ย ชนหินกระจกแตกเดี๋ยว แล้วตัวเราไม่มีแค่มือ <laughs> ชิบหายแล้วตัวกูใช่มนุษย์หรือเปล่าเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราออก นี่วนรถมาเรียบร้อย ไปได้เวลาโหแล้วไกลด้วยนะ ให้กูขับไปไกลด้วยนะเพื่อนเปิดเพลงด้วยดีกว่าโอ้ยชนชนชน โอ้ยคือขับรถแบบถ้าขับในชีวิตจริงน่าจะตายนะน่าจะไปคุยกับรากต้นไม้รากมะม่วงแถวนี้แหละคันข้างหน้าอีกแล้วคันข้างหน้าเบียดเบียดเบียดตกข้างทาง ชนแม่งหมดนะผมอะขอโทษทีขอโทษที ไม่ได้ตั้งใจถึงทางแยกก็หักซ้ายนี่ดิฟเลยรถดิฟ แล้วทางลุกลังด้วยจะถึงภายใน3 2 1โหเรามาอยู่ในป่าเลย อ๋ออยู่ตรงถนนใหญ่แต่ในนี้คือทางลัดนะ <laughs> ชนกูชนหมดอะ กูชนหมดต้นมงต้นไม้ชนหมดโอเคเรียบร้อย ไป เข้าไปดูกัน โว้ยมีปืนอุ้ยอย่างนี้แหละของชอบโอ้นั่นหมายความว่าคุณเป็นผู้บัญชาการคนใหม่ที่ชายแดนสินะฉันชื่อวลาดิเมียร์นิมชินอะ แต่คนชอบเรียกว่าเวทฉันขายเครื่องมืออาวุธและกระสุนที่เชื่อถือได้หวังว่าคุณจะทำได้ดีกว่าโลนิคอฟนะอ๋อไอโลนิคอฟนี่คนเก่าที่ถูกจับไปใช่ไหม เฮ้ยไม่ต้องพูดมากไป ซื้อปืนเลย ดูซิว่าเราสามารถเรายังซื้อปืนไม่ได้ เสียดายเลยต้องซื้ออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเราซื้อปืนได้แล้วโอ้แต่ปืนแม่งแพงชิบหายเลย เราต้องซื้ออะไรก่อนดีด้ามจับเหรอโอเคซื้อของไปสัก 2-3 อย่างแล้วกันซื้อขวานนะซื้อเลยโอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันไปจุดสุดท้ายฐานตำรวจ ที่คือที่ที่คุณจะต้องมอบของเถื่อนให้ อ๋อเราต้องเอา โอ๊ยเดี๋ยว <laughs> ขอโทษทีก็คือผมจอดรถแบบเชี่ยมากเลยทำรถติดกันแบบตึมเลยนะรถติดตึมโอ๊ยกูชนรถข้างหลังอีก เอ้ยบีบแต่เฮ้ยเดี๋ยวโดนฝากไว้ก่อนนะ ชนแม่งเลยขู่แล้วไกลด้วยไงประเด็น ฐานตำรวจไกลด้วยไงโอเคไม่เป็นไร เราไม่ย่อท้อแล้วฐานตำรวจทำไมแม่งไกลจากชายแดนวะนะ ทำไมไม่ตั้งให้มันใกล้ๆกันจะถึงแล้ว เออชนแม่งเลย ดีนะที่มันไม่มีรถพังถ้ามีรถพังนี่น่าจะซ่อมกันละนาวนี่ไงถึงแล้วฐานตำรวจไปเข้าไปเลย มาส่งของแล้วครับผม เอาล่ะไปคุยกับเจ้าหน้าที่นาบูครอฟแล้วมอบของเถื่อนที่เจอทั้งหมดให้เขานะ โอเคเราเอาของเถื่อนออกมาจากอันนี้ก่อนนะ เยี่ยมเยี่ยม คนนี้ใช่ไหมคนข้างบน มาแล้วพี่ชายโอ้ในที่สุดฉันคิดว่าคุณจะไม่มาแล้วนะเนี่ยฉันชื่อนาโบครอฟเป็นผู้จัดการโกดังนี้โปรดจำไว้ว่าสินค้าผิดกฎหมายจะต้องตกเป็นของฉันเท่านั้นอย่าแม้แต่จะคิดจะขายเชียวโอ้โหเราสามารถเอาของไปขายได้ใช่ไหมแบบลักลอบไปขายได้ใช่ไหมสมมุติถ้าเราไม่อยากเอามาให้ไอ้ตำรวจคนเนี้ยเราเอาไปขายได้ปะความคิดดีนะเนี่ย106 บาทคุ้มไหมเนี่ยดีมากตอนนี้ขับรถกลับไปที่ชายแดนกันก็คือสมมติถ้าผมแบบเอาไปขายพวกไอ้คนขายของเถื่อนเนี่ยได้ไหมความคิดกูแม่งตำรวจเลวชัดๆทำเพื่อเงินเว้ยทำเพื่อเงินเว้ยชนได้ไหมชนคนได้ไหมโอเคอุ้ยอันนี้ใกล้อันนี้ใกล้อยู่ อุ้ยอุ้ยชนอีกแล้วโอเคจะปิดเพลง ขอโทษทีขอโทษที คือชนหมดเลย ถึงแล้วเรียบร้อยมาแล้วจ้ากลับมาทำงานที่เรารักกันเดี๋ยวจอดรถก่อน จอดรถดีๆเฮ้ยเดี๋ยวเอาไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจชิบหาย โหลด save ได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าโหลด save ไม่ได้ โอ้โห เวนเอ้ยเวนเอ้ยโหลด save ไม่ได้อีกไอเวนเอ้ยกูไม่น่าขับไปชนมันเลยโอเคคุณผู้ชมสำหรับ part นี้ผมต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะในการทำงานเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครั้งแรกของผมเอาไว้มาต่อกัน part หน้านะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์เอ้ยเอ็งก็พูดมากเกินเอ็งก็พูดมากเกินเอาขวานจามแม่งเลยเอาขวานจามแม่งเลยสำหรับ part นี้ผมต้องพักไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนใครที่ชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันบ๊ายบาย